สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2567 นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาพิจิก Happy New Year นะคะ มาดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างในปีใหม่นี้ อู้ ว้าว สวยงามมากพลังงานดูสิ ดูสิคะ ได้ทั้งไพ่ The Star ดวงดาวคว้าดาวนะคะ และไพ่ Well บ่อน้ำไพ่แห่งความสุขความสมหวัง ทั้งสองใบนี้คือไพ่แห่งความสมหวังทั้งคู่นะคะ Wish Fulfilling สิ่งที่ปรารถนาได้รับการเติมเต็มเนาะ และมันมีเรื่องของเข็มทิศชีวิตหรือทิศทางที่ทำให้เราคว้าดาวได้ด้วยนะคะ ประสบความสำเร็จตรงนี้ ก็ยังไงก็ตามนะคะ ลองดูให้ดีว่าเราอยากจะเลือกให้ชีวิตเราไปในทิศทางไหน เพื่อให้เราได้เติมเต็มในเป้าหมายที่เราปรารถนาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ชุดหลักกัน อยากทราบนะคะ ดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาพิจิก ได้โปรดชี้แนะแนวทาง ให้กับราศีหรือ ลัคนา พิจิก อยากทราบนะคะดวงชะตาของชาวราศีหรือ ลัคนาพิจิก The Fool Queen of Wands Eight of Swords Five of Wands Eight of Cups Five of Cups Strength The Emperor Nine of Wands Nine of Swords Oh my gosh และ bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ Four of Wands ตรงนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรที่ เราจะต้องกังวลถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องที่เราเครียดหรือคิดมากอยู่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นการ overthinking คิดมาก นะคะ เกินกว่าเหตุด้วยซ้ำเพราะว่า สถานการณ์ที่เราไปติดอยู่เนี่ยมันเป็นห้วงความคิดของเรา แต่เราต้องรู้ว่าเมื่อไหร่นะคะที่เราจะ เอาตัวเราออกมา จากความรู้สึก ตรงนั้น คือต้องระวังเกี่ยวกับอาการทางอารมณ์ความรู้สึกจิตใจได้ถ้าเกิดเราปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ทั้งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราตลอดนางฟ้าเทวดาประจำตัวก็พอ อยากจะช่วยเหลือเรานะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คือคิดว่า มันมีอะไรๆที่เขาอยากจะให้พร กับเราอยู่ แต่เราแค่ยังไม่เห็นว่ามันเกิดขึ้นเราก็เลยกังวลหรือกลัวไปแล้ว ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับ เราสร้าง กรงดาบเนี่ยมาล้อมเราไว้เองนะคะทำให้เราไม่สามารถที่จะ move on ไปข้างหน้าหรือทำอะไรได้อย่างที่เราควรที่จะต้องไปทำ ตรงนี้เนี่ยในหัวเราตีกันยุ่งเลย สับสนนะคะหรืออาจจะมีเรื่องกับคนอื่นทะเลาะกันอยู่จริงๆก็ได้แต่ว่ายังไงก็ตามแต่เนี่ย เราควรที่จะเดินออกมา จาก conflict หรือความขัดแย้งตรงนั้นถ้าเราทะเลาะกับใคร แล้วก็ควรที่จะเอาตัวเราออกมาจากสถานการณ์ที่ไม่ตอบโจทย์หรือที่ที่มันรกร้างว่างเปล่านะคะไพ่ใบนี้ suggest หรือแนะนำแบบนั้น เพื่อไปอยู่ในการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่ามีความสุขกว่าหรือให้ อะไรที่ตอบโจทย์เราได้มากกว่า ตรงนี้มันมีเรื่องของ ครอบครัวนะคะที่มีความสุข แต่ว่ามันเหมือนกับจะต้องฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆไปก่อนทะเลาะกันตีกันยุ่งเลยอะไม่รู้เรื่องอะไร ความสุขความสมหวัง healing energy เนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นนะ ในเดือนนี้เลยแหละ สำหรับคนที่เพิ่งโสดมาหรือร้องไห้หรือรู้สึกว่าโดนเท นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องงานหรืออะไร ถ้าติดปัญหาหรือมีเรื่องมีราวมีคดีความหรือมีอะไรเนี่ย ตรงนี้มันเหมือนกับเป็นพลังงานบวกที่เข้ามาปลอบประโลมเราให้เราแบบ ใจเย็นดีขึ้น และแก้ปัญหาหลุดจากปัญหาต่างๆหลุดพ้นไปได้ด้วยดีคือคล้ายกับว่า เราเองเนี่ยเป็นคนที่มีพลังอยู่ในตัวมากแต่ว่าตอนนี้เรามาติดอยู่กับกับดักของใจเราเนี่ยที่มันทำให้เราไม่สามารถที่จะไปในทิศทางที่เราต้องการได้แค่นั้นแหละ ทั้งที่จริงๆปลายทางเรามันสำเร็จนะคะยิ่งใหญ่ด้วย สำเร็จยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำแต่เราไม่ทราบเราไม่รู้นะคะมองไม่เห็น ก็ต้องดู ถึงตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่า มันน่าจะมีอะไรที่ตอบโจทย์ สำหรับเรา ก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งจากภายในตัวเราเองน่ะ ที่มันทำให้เรากล้าที่จะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือว่าออกจาก comfort zone หรืออะไรที่เราคุ้นเคยเพื่อไปสู่สิ่งที่มันใหม่กว่าหรือตอบโจทย์เราได้มากกว่า อย่างในเรื่องธุรกิจการค้าการงานนะคะ คือเราเหมือนเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแต่ตอนนี้เหมือนเราเสียเซลล์เพราะเราโดนอะไรกระหน่ำมาเยอะในปีที่ผ่านมา มันหนักมากจริงๆสำหรับเรา และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยที่เรารู้สึกเหมือนกับว่า ตัวเราไม่มีคุณค่าหรือถูกลดทอนบางอย่างแต่ในความเป็นจริงโน่ไม่เลยค่ะ ไม่มีใครเอาคุณค่าหรือเกียรติยศไปจากเราได้นะ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ หายไปอย่างเดียวคือปัญหาก็คือคนที่ทำให้เราเจ็บ ตอนนี้ทุกอย่างยังอยู่ครบค่ะเกียรติยศศักดิ์ศรีครอบครัวเพื่อนฝูงงานเงิน แต่ว่ามันมีเรื่องที่ทำให้เราไม่สบายใจอยู่อาจารย์พยายาม จะรู้ให้ได้ <laughs> คือตอนนี้เห็นเลยว่าเรามีปัญหา ขัดแย้งในตัวเองหรือขัดแย้งกับคนอื่นก็ได้นะคะสับสน เราเบื่อ หรือเรารู้สึกว่าไม่พอใจไม่พึงพอใจ unsatisfaction แล้วเรารู้สึกกังวล หรือเหมือนกับ รอไปวันๆน่ะมองไม่เห็น อนาคต มันมีคนที่อยากจะเข้ามาช่วยเหลือเราหรือทำให้เราดีกว่านี้ หรือให้โอกาสเราหรือเข้ามาเพื่อเสนอความรักให้เราถ้าเป็นเรื่องความรักอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราอาจจะต้องหย่าหรือว่าออกมาจากคนที่เป็น toxic relationship หรือ narcissist ตรงนี้ก่อนคนที่เอาแต่ใจเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง gaslighting ทั้งหลายหรือคนที่เหมือนกับ หลอกใช้ มั่นเกินอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเองดีอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่เหมาะ ที่จะไปติดอยู่ตรงนั้นคือ ตอนนี้สถานการณ์ชีวิตเรามันเดินหน้าแล้วก็มีอะไรที่เราจะได้รับพรหรือสิ่งดีๆเข้ามาใหม่ หลายคนตอนนี้ไม่มีความสุขกับเรื่องความรักเลย เหมือนเจอคนที่ชอบ control นะคะควบคุมทำให้คุณรู้สึกสถานการณ์ชีวิตทุกข์หนัก ทะเลาะกันบ่อยมากพยายามปรับเยอะนะคะแต่มันไม่ได้ โชคชะตาเข้าข้างแหละ เพราะว่าจริงๆเราเป็นคนที่มีตัวเลือกและเป็นคนที่มีคนสนใจเราอยู่เยอะค่ะ ทีนี้กลับมาเรื่องงานหน่อย อาจารย์รู้สึกว่า เงินเนี่ยดี รายได้ทางเรื่องเงินเนี่ยมันมีพรั่งพรูเข้ามาให้เห็นนะคะ แต่อาจจะติดตรงที่ว่าปัญหาสุขภาพหรือความรู้สึกทางใจที่เหมือนกับอยากจะพักเหนื่อยเหนื่อยมากๆ และอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากได้อะไรที่มัน start fresh นะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ เราปรารถนา เราอยากได้ balance หรือสมดุลกลับมา คือความผิดปกติตรงนี้มันเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตจริงก็ได้ แต่ว่าผลกระทบของมันเนี่ยไปกระทบในด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายหรือสุขภาพใจเนี่ยมัน reflect หรือมันสะท้อนให้เห็น อันนี้เป็น karmic energy เราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคู่กรรมหรือคนราศีมังกรนะคะ วันนี้อาจารย์เห็นใคร อาจารย์เห็นราศีมังกร ราศีเมษ ราศีสิงห์นะคะ ใครอีก ตุล กุมภ์นะคะ เอาละ มาดูกันนะคะ ว่ามีไพ่อะไรที่ เขาอยากบอกเรา มีคนจะติดต่อมา reaching out นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการถูกควบคุมนี่ไงฝืนความรู้สึกตัวเองอยู่ พยายามฝืน รู้ว่ามันไม่ใช่แล้ว แต่ยังอยากที่จะไปต่อ Nine of action นะคะ เราทำงานหนักมาเดี๋ยวสิ่งต่างๆที่เราหว่านเมล็ดไว้มันจะออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกินนะคะ ความตั้งใจดี รอผลลัพธ์ที่ได้มันกำลังออกดอกออกรวง ตรงนี้เรามีเรื่องของความยุติธรรมจะบังเกิดหรือจะปรากฏถึงเรานะคะ แล้วก็เรื่องของสัญญาที่จะต้องเซ็นนะคะ หรือเป็นสัญญาใจก็ได้ หรือเป็นลักษณะ soul contract สัญญาจากอดีตชาติผูกพันกับใครมานะคะ Foundation and achievement นะคะ เป็นเรื่องของ ความสำเร็จ หรือเรื่องของการสร้างครอบครัวหรืออยู่ร่วมชายคา เป็นเรื่องความสุขในบ้านในครอบครัวอยู่กับคนที่เรารัก และเป็นเรื่องของสมบัติตักไม่พร่อง อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนจะรับทรัพย์ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเป็นต่างชาติ หรือคนที่เรียกได้ว่า เป็นรักแท้สำหรับเราหลังจากที่เราปล่อยคนบางคนออกไป เราเดินออกมาแล้วเราจะได้เรียนรู้นิสัยใจคอเขาคนนี้มี age gap นะคะอายุต่างกันนะคะ เรื่องลูกมีผลกับความสัมพันธ์ เรื่องเด็ก บางคนที่รอลูกอยู่เนี่ยอาจจะได้นะ คุ้มค่าที่รอคอยบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ให้เรารีบเหมือนกับเขารู้สึกว่าเราติด trap ติดอยู่ในกับดักบางอย่างที่ว่ามีใครทำกับดักตรงนี้ให้เราอะแล้วเราติด ความฝันของเราเป็นลางบอกเหตุได้ นะคะ บางอย่างมันเหมือนกับมาเป็นลางบอกเหตุเราก่อนเราต้องฟัง sense เราให้ดีเพราะเรา sense ดีมากๆนะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามีใครบางคนที่จะมีเคมีกับเรามากเรื่องบนเตียง ตรงนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่า มันเหมือนกับเราต้องกลับไปเป็นตัวเองอะไปทำงานอดิเรกที่เรารักไปทำสิ่งที่เราชอบแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองนะคะเชื่อมั่นในความถูกต้อง ความยุติธรรม ความสำเร็จที่เราจะหามาได้ ดูแล้วในเดือนนี้จะมีหลายๆเรื่องให้เราต้อง pause หรือหยุด เพื่อคิดทบทวนนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นหรือคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างกับเรา ราศีพฤษภเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ไพ่พระเนี่ยมาบอกว่า ตัวเราเองเนี่ย ได้รับการปกป้องคุ้มครองอยู่ แต่ว่าเบื้องบนเนี่ยเขาปล่อยให้เราใช้วิจารณญาณของเรา แต่เขาจะไกด์เราผ่านทางเซนส์สัญชาตญาณผ่านทางการดูดวงแบบนี้หรือความฝันใดๆก็ตาม แต่ยังไงเนี่ยเราก็ไม่ควรเพิกเฉยเสียงหัวใจตัวเองลางสังหรณ์เราว่ายังไง เหนือทุกคำแนะนำ นะคะประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้ค่ะโชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ค่ะตาม ID Line ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและข่าวสำคัญมากเลยก็คือดวงรายปีนะคะยังมาดูกันได้นะคะมกราคมนี้ยังได้อยู่ยังทันนะคะมาด่วนนะก็เปิดรับอยู่นะคะสำหรับดวงรายปีประจำปีพุทธศักราช 2567 หรือคริสตศักราช 2024 นี้นะคะก็จะอ่านภาพรวมครอบคลุมทั้งเรื่องงานเงินความรักสุขภาพครอบครัวแล้วก็การพัฒนาตนเองโดยที่จะแบ่งเป็น3ส่วนนะคะก็คือส่วนที่เป็นไพ่ชุดหลัก นะคะหรือว่าไพ่เทโรแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นโหราศาสตร์ดวงดาวอันนี้ดีมากเราจะเน้นเรื่องนี้กันดาวเนี่ยเป็นระยะยาวไพ่เนี่ยเป็นระยะสั้นมันต้องใช้ประกอบกันแต่ว่าถ้าดวงรายปีเราจะเน้นดาวเป็นหลักนะคะ ดาวเนี่ยก็คือเราจะพูดถึงในแง่มุมต่างๆของชีวิตเราเราจะไม่ได้มานั่งอ่านทีละเดือนทีละเดือนนะคะเราจะอ่านทั้งปีแต่ว่าภาพรวมว่าในแต่ละช่วงช่วงไหนควรจะกอบโกยหรือตักตวงอะไรช่วงไหนควรจะหลีกเลี่ยงหรือระวังอะไรจะได้ไม่ผิดพลาดในการดำเนินชีวิตแล้วก็ไม่เสียเวลาไปอีก1ปีโดยเปล่าประโยชน์เพราะปีหนึ่งเราสำคัญมากๆเรามีค่ามากค่ะนะคะถ้าเรารู้ว่าช่วงไหนดาวจะเป็นใจหรือ support สนับสนุนส่งเสริมเราให้ทำอะไรเนี่ยเราจะไม่พลาดโอกาสนั้นไปอย่างน่าเสียดายนี่คือสาเหตุว่าทำไมอาจารย์ถึงได้แนะนำดวงรายปียิ่งนักนะคะมาดูกันได้เลยนะคะ จองด่วนแต่ทีนี้เนี่ย ใครที่อยากจะสอบถามเกี่ยวกับสร้อยนะคะขออภัยมากช่วงนี้อาจารย์อาจจะล่าช้านิดนึงในเรื่องของสร้อยเพราะว่าขัดข้องทางเทคนิคหลายอย่างนะคะก็กำลังเร่งแก้ไขปัญหานะคะยังไงก็สอบถามทักมาก่อนได้นะคะก็เดี๋ยวจะทยอยตอบเนาะแต่ว่าตอนนี้นะคะถ้าใครรู้สึก ทุกข์ใจนอนไม่หลับ นะคะแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธิลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนนะคะก็พยายามใช้ เขาเรียกว่าสติ สัมปชัญญะในเรื่องของการกลั่นกรองสิ่งต่างๆแล้วก็ปล่อยวางนะคะในระหว่างที่เรานอนเนี่ย แล้วเราตั้งสติให้ดีเนี่ยสมาธิมาปัญญาเราก็จะเกิดเวลาที่เราพยายามที่จะดึงดูดอะไรเข้ามาเนี่ยจิตเราต้องนิ่งต้องใสเราต้องมีสมาธิมีสติมีปัญญานะคะเราก็จะดึงดูดได้ดียิ่งขึ้นแต่ตรงนี้แล้วแต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะคืออาจารย์จะบอกว่ามันแล้วแต่ว่า เรารู้หรือเปล่าว่าเราต้องการดึงดูดอะไรอยู่ นะคะแล้วเราก็ถ้าเรารู้แน่ชัดเราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ยเราล็อกเป้าแล้วเนี่ยเราจะไม่มีทางดึงดูดได้ผิดพลาดแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการอะไรก่อนและสิ่งนั้นน่ะมันใช่สำหรับเราด้วยไหมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะและใครที่อยากจะปรึกษาอาจารย์เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะหรือว่าชื่อมงคลชื่อธุรกิจนะคะ ที่จะเอาไปตั้งให้กับตัวธุรกิจกิจการหรือสินค้านะคะ สำคัญมากเลยแล้วก็ เกี่ยวกับลายเซ็นด้วยนะคะออกแบบลายเซ็นนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะใน LINE ID เดียวกันนะที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำคัญมากๆเลยศาสตร์ตัวเลขเพราะว่ามันทำให้ มีอิทธิพลกับชีวิตของเรามากในการทำอะไรถ้ารู้สึกว่าทำไปแล้วเนี่ยตั้งใจดีทุกอย่างเช็คมาหมดละแต่ติดขัด อันนี้ต้องมาดูแล้วว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะเลขบางเลขที่ว่าในเน็ตเขาบอกว่ามันดี เป็นมงคลมหามงคลทะเบียนรถมงคลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มงคลพอเรามาใช้เฉยๆ ต้องดูละมันมงคลนะมันก็มงคลจริงๆแต่มันเหมาะกับเราหรือเปล่าเนี่ยอันนี้อีกเรื่องนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเลขที่เหมาะกับตนไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้องควรจะวิเคราะห์เป็นรายบุคคลไปเนาะอาจารย์ก็ ไม่มีอะไรจะให้นอกจากความรักและความหวังดีนะคะอาจารย์มีความสุขมากๆที่ได้ดูให้พวกเรานะคะในทุกๆครั้งเลยมันคือช่วงเวลาแห่งความสุขของอาจารย์นะคะก็อยากจะขออวยพรปีใหม่นะคะให้กับทุกๆท่านนะคะให้ชีวิตประสบความสำเร็จ สว่างสดใสรุ่งโรจน์นะคะ และขอให้การงาน สำเร็จก้าวหน้านะและขอให้การเงินเนี่ยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะเข้ามาแล้วเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเลยนะคะ ให้เงินออกน้อยให้เงินเข้ามากนะคะอยู่กับเรามากๆนะคะสุขสบายกันทั่วหน้าและขอให้ สุขภาพดีค่ะแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แข็งแรงนะจิตใจเบิกบานแจ่มใสร่างกายแข็งแรงนะคะอวัยวะอยู่ครบถ้วนผิวพรรณรูปร่างหน้าตาสว่างสดใสดีกันทุกท่านนะคะแล้วก็ขอให้สมหวังในเรื่องความรักคู่ครองนะคะมีคู่ที่ดีรักและซื่อสัตย์เป็นที่สุดนะคะกับพวกเราและขอให้เจอคู่ที่เขามีเมตตาจิตดูแลคุณดีๆดูแลกันและกันไปตลอดนะคะก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะนะขอให้มารับพรทั่วหน้ากันตรงนี้นะคะยินดีมากๆเลยก็รักทุกคนค่ะเดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ